สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะปุ่นเห็นบ่พ่อพี่น้องเห็นหยังบ่ ยายรามาตรงหน้าค่ะมื้อนี้มาตรงหน้า มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง ผู้เฒ่าเพิ่นมายกสะดุ้งอากาศแจ่มใสมากแดดแห้ง น้ำตก เป็นฝายน้ำล้นอยู่อยู่ห้วยนายายราพี่น้องค่ะ นี่นายายราเป็นป่าอื้อคือไปน่ะ นั่นทัดป่านั่นก็แม่นนาหมู่ยายราแล้วนะพี่น้องเนาะ ยายรามาเบิ่งยายเฒ่า นี่ก็เจ้าหนึง เบิ่งเบิ่งถ้าเบิ่งว่ายายเฒ่าสิได้บ่ อ้าวบ่ได้ มื้อนี้ เพิ่นยายเฒ่าเอาไปไว้จักรอบแล้ว เอาไปไว้รอบนึงแล้วเบิ่ง เอาไปไว้รอบนึงแล้วเบิ่งอยู่ในตาเพิ่นเนาะ เบิ่งเบิ่งอยู่ในตา ขนาดเอาไปไว้รอบนึงแล้วเด้พี่น้องนี่ ไปอีกบ่ขมบ่ขม หมกแซ่บแซ่บยายเฒ่าเอาให้ พุ่นพุ่นผู้เพิ่นตังให้ยายทุ่ม เพิ่นนั่งอยู่มุมพุ่น เพิ่นให้ยายทุ่มสองถ้วยน้อยหนึ่ง
ไหนเราถือ
อืม
ไหนเราถือ
เตี้ยทางนั้นถือดีดีว่าซั่นยายเฒ่าว่า เดี๋ยวยายราสิพาย่างไปหายายทุ่มอยู่
ไป นั่นไปนั่ง
อ่า
ปลาขาวน้อยแม่
ฮะ
ปลาขาวน้อยเดี๋ยวสินั่ง
บ่แม่นยายทุ่มพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นยายเกิดว่า
นั่นไปนั่งอยู่เพีย
ยายทุ่มก็ไปนำหมู่
ไปนั่งอยู่เพีย
ยายทุ่มข้ามไปแล้ว ย่างข้ามไปแล้ว ยายราบ่กล้าข้ามไปแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าน
โอ้ยหมู่บ้านยังได้จูงกัน
เจ้
วันล้นเด้อ
เมื่อวานนี่ล้นแล้วบ่
โอ้ยล้น โอ้ยยัง
มื้อก่อน มื้อก่อนล้นบ่
วันก็ล้น
อืม
สอง
อืม
บัดนี้ แต่พ่อเนี่ยบวนตัวเอาความ
เจ้คือกล้าควม
เอาพ่อเนี่ยบวนจูงนะ
เพิ่นสิไปหาหม่องนั่งเด้ ยายทุ่มแล้วหัวตะมากับยายรานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มายกสะดุ้งบ้านเฮา ผู้เฒ่าบ้านเฮาอายุมุตว่าอายุเท่าไหร่แล้วพี่น้องตา คุณนายกี่ขวบแล้ว ฮะ ยายเกิด
ยายได้แปดสิบเอ็ดแล้ว
ยายเกิดได้แปดสิบเจ็ดขวบแล้วแต่แข็งแรงมากเลยพี่น้องเบิ่ง แข็งแรงมาก ยกสะดุ้ง ช่วงนี้ถือบ่ยายเฒ่า บ่บ่ถือปานไหนบ่ มื้อเช้านี่ถือกว่าบ่
เป็นบาทละไหล
มื้อเช้านี่บ่ โอ้มื้อเช้านี่ได้บาทละหลายพี่น้อง ยายเฒ่าว่า เอาไปเมียรอบนึงละเด้มื้อพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนบ่ยายราบ่มีเวลากะขายของเนาะ โอ้ยผู้น่ะยายทุ่มส่งเสียง ยายทุ่มส่งเสียงอยากให้เห็น เอฟ ซี เห็น
โอ้ย แม่
ยายทุ่มเราบ่มีหมู่เราก็มานี่แหละ
คุณยายขั้น
อยู่ใดอ่ะ ได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะตั้งหมเอาเอาเมียผู้ละรอบเนี่ย
ใส่
หมดทุกคน
เอาโฮมอยู่นั่นก็เมียนคนบ่นั่น
เอาทุกคนกับเอ๊ะ ชาติตัวนี้
เดี๋ยวยายลาว่าสิบ่ข้ามไปพี่น้อง สิแม่นบ่ ยายลาก็สิข้ามไป ข้ามไปเบิ่งก่อน สิกั้นใจข้ามไปพี่น้อง อุ้ยเป็นตาย้านยายลาก็บ่เคยมาจักเที่ย ยายลาย้าน ข้ามแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ย โอ้ยข่อยขาสั่นพี่น้อง ข่อยขาสั่น ป๊าดข่อยขาสั่นพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งคือบ่เป็นตาย้านแต่ว่าแต่ว่าเป็นตาย้านตาย้านพี่น้อง อ้าเพิ่นคือบ่เอาใส่สามแผ่นแหน่ ไม่ทางนี่เจ้าหนึ่ง น้ำมาแต่ไสอ่ะบ่เข้าใจ เอาทางนี้เดี๋ยวมันเป็นตามีกว่ากันน่ะ ยายน้ำมาแต่ไสอ่ะ
น้ำไหล
ฮะ
น้ำห่วยล้าไหล
บ่แม่นเขามาส่วนใด
เอาแค่นั้นเด็ดบ่
ไส นี่บ่
เออ
ไสคือบ่ไปเห็นมองเขา
หลายไปปากเลย
แล้วมันเข้ามุมใดอ่ะ
แค่นี้ดี
โอ้ทออยู่ทางใต้พุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งน้ำยายเฒ่ากันเนอะ อันนี้บ่เฒ่าปานใดหกสิบกว่าได้เงินผู้เฒ่าแล้ว แต่ว่าบ่มึง
ผู้ได้เงินไป
ได้แล้ว
เอาเขามือใด
มื้อนี้ช่วงโมงกว่า
มันใช่อยู่ตัว
โอ้ย
ประชารัฐ
พี่น้อง
แม่กับบ่ได้
เบิ่งดู เบิ่งยายลาสิให้มาเบิ่งมื้อมื้อนั้นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เรามานั่งอยู่นี่ล่ะ ยายลาว่าอยู่บ่เข้าใจว่าหม้องใดหม้องใดถ่ายรูปให้เบิ่งที่แท้นี่นั่งอยู่แค่เนี่ยอยู่แค่นี้น่ะ เนี่ย
ปวดขา
นี่ละหม้องเพิ่นนั่นตกสะดุ้งพี่น้องค่ะ ยายก็นั่ง แสดงว่ายายได้หลายแล้วนี่ ไปเมียแล้วรอบนึงเดี๋ยวสิย่างไปหายายทุ่มอีกก่อน เป็นห้วยพี่น้องอันนั้นเป็นน้ำไหลเข้าให้หน้าเพิ่น เพิ่นก็นั่งอยู่หน้าเพิ่น มาหายายทุ่มก่อน โอ้ย ลงไปเบิ่งน้ำบ่ได้ดอกเด้อ
เฮ็ดหยังอยู่บ้านเนี่ย
ฮะ ยายได้หรือเปล่ายกขึ้นให้ดูหน่อย
เอาอันนั้นลงไปใส่ให้ เอ้ยเอาตัวอันตักอันนั้นลงไปใส่ให้เพิ่นให้เพิ่นใส่เอา เอา
โอ้ยเต็มตา ว่าท่านได้เต็มฟาด
นั่นไง
เขาได้หลายกว่าหมู่
พี่น้องคุณอ่ะ แต่ว่าได้ขั้นก็ได้เด้เอายกอยุถ้วยดูเอายกอยุสะดุ้งดูมันขึ้นบ่
บ่เกินกระดุมพันขึ้น
เตี้ย
ปลาบ่ขึ้น
เอ้า
ปลา
แสดงว่ายายขั้นได้หลายกว่าหมู่บ่ ยายทุ่มได้หรือเปล่า
บ่ได้ ได้อีหยังกัน
ใส่
อันน่ะ
โอ้ยก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ แต่ว่ายายขั้นได้ได้บาทละซ้ำเจ้านั่นล่ะ
บ่
อืม
ใส่ยายค่ะ
อยู่อยู่โฮมปุ่นน่ะ
ห้องใด
โฮมปุ่น
บ่
ไปยกขึ้นมองดู ก็เป็นตะมันเถอะ
บ่มันยังว่าของขวดงานบ่เข้า
เอ้าบ่เข้าไปไปหายายขั้นมองดู
เอาหิวซอยเนี้ย
โอ้ยซ้ำนี่นึงไปพี่น้อง ยายที่เด้อบัดนี้สิไปหายายขั้น
ปลาตัวใหญ่
ที่เป็นชาบูบูพี่น้องยายทุ่มก็ได้ ยายปัดยายกบ
ป่าเศร้าคืนแม่อ้อยว่าป่าเศร้า
ปลามันเข้าขึ้นแล้ว
ฮะ
นี่อ้อยว่าป่าเศร้าขึ้น
เตี้ย
เออ มันตะเวนค่อยแหละมันเศร้าขึ้น
มีแค่ปลาแล้ว
แต่ว่าแพ้ป่าอยู่น้ำยายอ่อนเนี่ยยายคันแล้วปวดแล้ว
ข้านปวดไป
ปวดแล้ว
มันบ่ขึ้น
ทำมึงแล้วไอ้บอสคือของนึงก็บ่ถึงของนึง
มันบ่ขึ้นมัน
ยายทุ่มไปนั่งอยู่หมองยายคันพุ่น
ฮะ
ยายคันเศร้าแล้ว
นั่นเห็นบอลบ่ได้
ไหนก็บ่ถือเพราะว่ามันเศร้าขึ้นแล้วป่า
สิมานั่งนี่สิ
บ่ ก็จังว่ามานำซื่อๆนี่จังว่า มาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งว่ามาตกสะดุ้ง
โอ้ยมีได้หนิได้
อุ้ยน่าสิมาตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิมาตอนมันขึ้นนั่นเนาะ
ไหนได้หลายได้เครื่องกระตาแล้วโน่นนี่ มันก็ไม่ยอมว่าไง
น่าสิมาตอน ตอนมันขึ้นยายยายทุ่มบ่มาตอนเช้า ยายทุ่มมาตอนสวยๆเลยบ่ได้นะหมู่
ถึงแล้ว
แต่สะอ่อนเนาะบาทละหลายบ่ตอนหมู่พ่อใหญ่อันนั้นมาน่ะ
กูพยายามพูดมาได้ที่ละเพีย
โอ้
น้ำใหม่
น้ำแห้งความ
กูก่อนนี่มันน้ำใหม่
อืม
จะได้มันเศร้า เป็นน้ำเก่าของมันเก่า
แต่มันบ่ถึงกับเรา
คลิปนี้ยายลาก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะยายลามา
บอกกับ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นตกสะดุ้งผู้เฒ่าเพิ่นตกสะดุ้งยายลาก็มาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอืมพี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดว่าได้บ่
ไป
อืม
หายายข้าง
เอาว่าสิเซายายทุ่มผัดย่างไปหาหม่องยายค้านว่าซั่นไป ไปนั่งหม่องยายค้านมึงดู
ย่างอ้อมตะเกียบนะ ไหนยกชื่อไหน
เอ้า คือว่าเศร้า คือล่องไม่ละบัดนี้ นี่ยายทุ่ม เออ นี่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  มันซ้ออยู่ซื่อนี่ล่ะ
มันซ้ออยู่ซื่อได
ลาขึ้นไปนั่งข้างปากโอ่งนั่น
เห็นไหมนางปากโอ่งนั่น
โอ้ยอย่าว่าละปวดไหล
เอา
อ้าว แม่นยายเกิดกับอันโอยายอ๋อยนางอยู่นี่นี่นี่ยายเจ้าคือว่ามาซื้อนี่นี่ปานอยู่ซื่อนี่
เนี่ยมันซ้ออยู่ซื่อได
ซื้อน้ำยายรานี่แล้ว
ยกมันก่อนสั่ง ให้ตามตัว
เดี๋ยว อู้พี่น้อง มาสวยนี่แล้ว มาสวยบ่ท่านเพิ่น
ซื้อไดยายล่ะ
นี่ละซื้อนี่ละเห็นมันซ้อบุ่มๆอยู่
ได้ละเศร้าหรอ
เราโยกอยู่แล้วว่า มันก็บ่ถือที่ดี
มันถือจักโต
มันเข้าปากทอ
ใส่ทออยู่ซื้อใดนี่
มันค่อยแล้วนี่ของยายข้านบ่ถืออยู่
นั่นของยายค้านถือหลายจังวะ คลิปคลิปนี้ยายราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ที่แรกว่าสิเศร้าแล้วเห็นไล่ทุ่มยางมากก็จากยางมานำเล่าพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กด ซับสไครบ์ ฝากขอเบิ่งโฆษณานำเด้อเด้
ฝากกดตะไคร้น้ำในเด้อ
อ
ฝากกดตะไคร้ให้น้ำใน
ฝากกดติดตามนำเด้อเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเอฟ
ฝากกดตะไคร้ให้ยายล่าในเด้อ
ซีทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ
รถตะไคร้แบบใด